โอ้ย
อืม
น้ำอร่อย
เฮ้มนี่คือยังไง
ไม่ได้เลย
โอเคไหม
ไอ้มันไม่เผ็ด
โอเค
อืม
วาซาบิมันน้อยไป
อุ้ยป้าทอมกินเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ อุ้ยหนูว่ามันเยอะไปอ่ะ
ฉันชอบอ่ะ
มันฮีทอยู่ กินซาดิสมัน ต้องเธอเห็นใน ไอ้มาวินมันใช้นะ
อืม อือหือ กินได้แบบนี้เลยเหรอ
อืม ฟินาเล่
อยากมาหลายวันแล้ว
อืม ของปลาเป็นอะไรคะ
สลัดแซลมอน
อืม
กินผักก่อนนะ
อือฮึ
ช่วยย่อย
ใช่ ของโปรดเลย สลัด อันนี้เป็นสลัดอะโวคาโดนะคะ อืม